นี่นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย
สวัสดีค่ะ มาพบกับสาววันหยุดสุดฟิน วันนี้สาพาทุกคนมาอยู่ที่วัดมณีวงศ์ซึ่งเป็นวัดที่มีความสวยงามตระการตามากๆเลย และวัดแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ก่อนที่สาจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย และถ้าร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวที่พักรวมถึงถ้าใครมีสินค้าอยู่ในมืออยากให้สารีวิวติดต่อเข้ามาที่ inbox แฟนเพจ Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้สักพาทุกคนเข้ามาอยู่ภายในวัดมณีวงศ์เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่หน้าประตูทางเข้าเลยนะคะ เราจะเห็นว่ามีพญานาคสองตนนะ ซึ่งเขาปั้นเป็นรูปมนุษย์ผู้ชายสองตนคืออยู่ทั้งซ้ายและขวาเลยเหมือนประมาณว่าเฝ้าประตูนะ แล้วรวมถึงเห็นไหมคะว่าจะมีเรียกว่าการแกะสลักดีกว่า เป็นลวดลายการแกะสลักที่อ่อนช้อยมากๆเลยอยู่ที่ซุ้มประตูนะคะ แล้วก็ตามช่องประตูต่างๆเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ อยู่ด้านในนั้นด้วย และฝั่งขวามือของศาลนี่นะคะ ก็จะเห็นพระพุทธรูปสีเหลืองทองอร่ามนี่องค์โตมากๆเลยนะ เป็นปางป่าเลไลนั่นเองนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ฝั่งซ้ายมือของศาลนะคะ เรียกได้ว่าใครๆมาเนี่ยจะต้องมาขอพรเรื่องกิจการเรื่องการค้าขายอย่างเงี้ยนะ อยากจะให้กิจการค้าขายร่ำรวยเฮงๆนะ ตรงนี้เลยค่ะก็คือหลวงพ่อพันล้านนั่นเองนะคะ ก่อนที่สาจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในเนี่ยเดี๋ยวสาจะขอพาลุงดูรอบๆก่อนนะคะ ว่ารอบๆนี้มีอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ ซึ่งด้านข้างวิหารเซียนนะคะ ที่มีพระหลวงพ่อพันล้านอยู่ด้านบนเนี่ยก็จะมีศาลตายายนะคะ อยู่ตรงนี้ ซึ่งเขาล่ำลือกันว่าใครมาขอหวยขอเลขเด็ดอะไรก็ถูกพอถูกเสร็จปุ๊บเขาก็มาแก้บนโดยการเอาเครื่องเส้นไหว้มาถวายนะ บุหรี่เอ่ยนะพวงมาลัยรวมถึงน้ำเขียวน้ำแดงนะคะเดี๋ยวสาขอไหว้แป๊บนึงนะคะ สาธุไปค่ะ เดี๋ยวสาจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในค่ะ ว่าข้างในมีอะไรกันบ้างค่ะ แล้วจุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่รับธูปเทียนนะคะ รวมถึงนะคะจะมีผ้าแดงซึ่งผ้าแดงตรงนี้นะคะเขาให้เขียนชื่อนะคะของเราไปรวมถึงคำนำหน้าของเราด้วย คือเราไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราเอาเชือกแดงค่ะมาผูกด้านนอกนั่นเองนะคะ ก็สามารถหย่อนได้ตามศรัทธาเลยจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะเราก็รับแบบนี้มานะคะเนี่ยตรงผ้าแดงที่สามบอกไปเดี๋ยวต้องเขียนชื่อนะเดี๋ยวเราไปข้างในกันก่อนค่ะ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของที่นี่นั่นก็คือนี่ค่ะกระบอก ซี เอ็ม ซี ยักษ์เรียกได้ว่าใครมาทำบุญที่นี่นะคะก็มาเขย่า ซี เอ็ม ซี ได้เขย่าเล่นๆเฉยๆนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลแต่ไม่มีใบคำทำนายใดๆทั้งสิ้นนะเดี๋ยวสาจะลองเขย่าดู โอ้โหใหญ่มากเลยจะเขย่ายังไงเนี่ยแค่ยกยังยกแทบไม่ไหวเลย อาชีมองอาชีมองอาชีบอกอยากเขย่าบ้างมาค่ะเดี๋ยวสาขอลองดู <laughs> ต้องยกอย่างนี้แล้วก็เขย่า โอ้โหต้องใช้แรงนะเนี่ย ออกแล้วกูกว่าจะออก นี่นะคะโอ้โหเลขสวยเลขสวยใครอยากได้นะบอกเลยนะจ๊ะเลขเก้า เลขเก้าไปแทงหวยกันได้เลยนะอ่ะ <laughs> บอกใบแล้วนะ นอกจากเมื่อกี้นะคะสาพาทุกคนไปไหว้หลวงพ่อพันล้านแล้วนะฝั่งขวามือของสาจะเป็นอุโบสถนั่นเองนะคะซึ่งรอบๆนะคะจะตกแต่งด้วยกินรีนะอยู่รอบๆคือรอบๆกำแพงนะคะรวมถึงลวดลายนะคะที่เราเห็นด้านนอกนี่คือเป็นสีออกแบบว่าทองทองนะเหลืองทองอลามแล้วด้านในก็เป็นสีทองเหมือนกันแต่ว่าวันนี้สามาในวันธรรมดาเขาจะเปิดให้เฉพาะวันหยุดนะเสาร์อาทิตย์ยังไงถ้าใครมาในวันหยุดก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ไปไหว้สักการะได้เช่นกันนะคะ ซึ่งจุดนี้นะคะก็จะเป็นวังพญานาคนี่ค่ะ เขาจะสร้างเป็นรูปปั้นแบบกึ่งมนุษย์กึ่งพญานาคนะคะ ถือว่าเป็นอุทยานปฏิบัติธรรมเลยก็ว่าได้นะรวมถึงยังมีสวนปฏิบัติธรรมด้านในด้วยนะคะหากใครมาก็ลองเข้าไปเยี่ยมชมได้ค่ะก่อนจากกันค่ะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วครั้งหน้าสาจะพาทุกคนไปที่ไหนอีกห้ามพลาดต้องมาดูให้ได้ค่ะวันนี้ขอตัวกันนะคะบ๊ายบาย นี่ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะนี่มีบันไดขึ้นไปด้วยนะ แล้วก็ยังมีพระศิวลีอยู่ฝั่งซ้ายมือด้วยค่ะ นี่ถือว่างดงามมากเลยนะ ด้านในทางนู้นค่ะ โอ้โหข้างในเป็นสวนปฏิบัติธรรมจริงๆเลย แล้วจุดสุดท้ายนะคะ จะอยู่ด้านในสุดเลยนะ บอกได้เลยว่า สวยงาม แล้วก็ดูขึงขังมาก เป็นจุดที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ แต่ดูรูปปั้นนะคะ ที่เขาประดิษฐ์มาเนี่ย เป็นรูปพญานาคนะคะ แล้วก็มีแก้ว ลูกแก้วอยู่ในปาก เห็นไหมคะ เขาทำเป็นสีสี สวยงามมากจริงๆ นี่ค่ะ ด้านในยังมีอีกนะ ยังไงถ้าใครมาแล้วมาให้สุดนะคะ รวมถึงมีพระประธานอยู่ด้านในนะคะ เป็นพระประธานองค์ใหญ่มากเลย นี่ค่ะ สีเหลืองทอง โอ้โห สุดยอด ให้ลมเหมือนเข้าถ้ำเลย